อ้าว ได้แล้ว อะไรเมื่อกี้ไลฟ์ไม่ได้ ได้แล้วคุณแฟงมันหายแล้ว ผมว่าน่าจะเป็นปัญหาที่
เซิร์ฟเวอร์
ไม่ YouTube ก็ OBS เพราะว่ากดไลค์ปุ๊บ นี่เลยอะตรึ้งขึ้นมาประมาณว่า stream key ผิดอะ
เออเป็น
ผมก็เข้า <laughs> ผมก็เข้าไปเปลี่ยนประมาณ 4-5 รอบแม่ง
เข้าไปเอาคีย์ใหม่ใช่ไหม
ใช่ประมาณ 4-5 รอบอะไรวะ
ไอ้เหี้ยคนที่
ตอนนี้ไลฟ์แล้วเนี่ยขึ้นแล้วมั้ง
เกมอะไรครับ
ไม่ได้คือแค่ test เฉยๆ ก็ผมมาสงสัยว่าเฮ้ยทำไม มันกดแล้วมันไม่ไลฟ์วะ
ใส่คีย์ไปละเราลองกดไลค์นะฮะ
<laughs> เรากดไลค์นะครับเดี๋ยวผมไลฟ์อยู่
ไม่ได้ว่ะ
นานเห็นไหม
โค้ด not access
<laughs> ใช่
channel of Steam key
เออนั่น แหละ
please double click you key baby pom pam connection to this server
แบบเดียวกันนะแบบเดียวกัน
สวัสดีครับ
<laughs> ครับ
ไลฟ์ไม่ได้ครับ
เพราะผมไลฟ์ได้แล้วผมคลิกๆรัวๆเดี๋ยวกดได้เดี๋ยวไม่ได้เป็นที่ โอ้ย
เซิร์ฟเวอร์นะ
ใช่ก็คือผมกดแบบคุณแฟรงค์แหละติ้งไม่ได้ติ้งไม่ได้ติ้งไม่ได้ผมก็นั่งอยู่ตั้งนาน สักพักหนึ่งกดปุ๊บ อ้าวไลฟ์เฉยเลยคุณแฟรงค์มาไลฟ์ได้เฉยเลยผมก็เลยงง มีน้องเขาบอกว่าสวัสดีครับเดซี่ว่างั้น เดซี่ตอนนี้มัน
สวัสดีครับ
อยู่ยากครับ
วันนี้อยู่กับผม
เพราะว่า
นูเกมเมอร์ VEVO ครับ
มัน
เราจะเริ่ม live DayZ กันหรือเปล่า เลยไลฟ์ได้แล้วครับคุณต้อครับ
น่าเห็นไหมเขาบอกแล้วมันเป็นสักพักหนึ่งได้ น้องก็ถามว่าเดซี่เดซี่
เหมือนเซิร์ฟเวอร์เขา ล่มนะฮะ
เดซี่ก็
DayZ ใช่ไหมครับ
ได้อยู่แต่ว่ารอสักแป๊บเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าหนาว เพี้ยมันลง ใช่ไหมคุณแฟรงค์
ทำอะไรในไลฟ์เราดี
เข้าไปนี่
คุย เรื่อง
<laughs>
ผมไลฟ์อยู่นะฮะ
ผมก็ไลฟ์อยู่ครับผม การ
เรา คุยเรื่องอะไรกันดีนะฮะ
คุยเรื่องก็ช่วงนี้เป็นช่วง
คุยเรื่องมื้อเย็นนะวันนี้กินอาหารมื้อเย็น
มื้อเย็น
วันนี้กิน
อะไรวะ
ไข่เจียวนะฮะ
ไอเชีย เดซี่ไอเอ็กเอ็กเอ็กนี่คืออะไรวะ เดซี่เดี๋ยวผมตามเขาไลฟ์ครับรอแป๊บนึงครับ
มื้อเย็นที่ผ่านมานะครับ ใช่ครับใช่ครับพันธมิตร
ใช่ เดี๋ยวรอสายโหดไลฟ์ครับสายโหด เดซี่เรามีอีเวนต์นะครับเดซี่ สำหรับ
เอา
แฟรงค์ชาวไร่ หลังจากที่เราปลูกมะเขือเทศแล้วไม่ประสบความสำเร็จครับ เพียกระโดดลงเราต้องย้ายไปปลูกฟักทองแทนครับ ผมว่าฟักทองน่าจะ work กว่ามะเขือเทศ
ปิงแม่งขึ้นมากเลยนะ เป็นการ test live 2 นาทีแล้วกันนะฮะ
เอ้า
จะลองเปิดเพลงที่แม่งมีลิขสิทธิ์ก่อน
เข้ามาดีไม่จบ เฮ้ยเฮ้ยคุณแฟรงค์ผม
ผมไม่เปิดให้คุณต้อได้ยินหรอก ผมเปิดใน
อ๋อโอเค
channel ของผมเองครับ
เฮ้ยกาลิวหายโอเค ไม่เอาไฟฉายไป เดซีไม่ได้ก็อะไรนะ ไดซีพีอะไรวะมัน ไออันนี้มันไม่ขึ้นแป๊บหนึ่ง อ่านไม่ได้ติด ขัด อะไรวะเมื่อกี้น้องเขาว่าอะไรวะ เดซีไม่ไลค์ก็บอกให้ตามไลค์บอกแล้วครับยังไม่มาครับรอ ตามคือไลค์แน่นอนครับเดซีแน่นอน
รอสักครู่
รอสักประมาณ10 นาที ถึงไหมวะ
รอสักครึ่งชั่วโมงฮะแต่แกก็ไลฟ์นะ
รอสักประมาณ 4 ชั่วโมงครับเดี๋ยวคุณตามแกก็ไลค์ เพราะว่าเห็นเข้าอาม่าไปแบบ น่าจะใช่ เดซีไลค์ไม่ได้ครับเพี้ยลงครับ
แรงแม่งให้โดนลิขสิทธิ์เล่นเปิดเพลงฮะ
เพลงอะไรวะ เพลงนี้มีเนื้อหาตรงกับบุคคลที่3กรุณา <laughs> ใช่ไหม เดซีก่อน เดซีเดี๋ยวรอไปพร้อมกันไปทีเดียวครับตอนนี้ standby รอแล้วครับที่โนวีนะครับ เออ บ้า เอาอย่างนี้เลยนะ
กดไลค์แล้วเราก็ไลค์อะไร ไลค์สาระกันดีกว่านะฮะเดี๋ยว
ไร้สาระเหมือนผมอีกแล้ว ไร้สาระ
ไลฟ์สาระเกมเมอร์
ไร้สาระตอนนี้อยู่ในช่วงไร้สาระไปวันๆแน่
ไลฟ์สาระนะฮะ คิดไม่ออกเลยฮะว่า เราจะเล่นเกมอะไร
ใครแม่งปาระเบิดเข้ามา
Terraria หน่อยไหมคุณตองครับ จะบอกนะเพิ่งออก Terraria ไป
ครับผมเพิ่งออกไปเมื่อกี้ว่าจะเข้าไปอยู่ เอ้ยไปไม่ได้ ทำไมมันไม่ให้ไปวะ RPG
ใช้เพลงแล้วกัน
โอ้โห มาฮะปืนนี้ไม่ไหวต้องใส่ประกับหน้าแล้ว มันดีดมาก อยากได้กาลิวไปไหนวะ เครียดเลย
4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่ง
แม่ง
อ่า
เล่นผิดหน่วย ปืนกลเบาน่าจะ work ว่ะ โอเค มาลองดูดิ เป็นยังไงปืนเนี้ยไม่เคยใช้ ทำไมเดซี่ถึง ไม่อะไรวะทำไมเดซี่ถึงไลฟ์ไม่ได้โอ้ไลฟ์ได้ครับตอนนี้ไลฟ์ได้แล้วแต่ว่าเพียมันลงครับ ตายดิอ้ออ้ออ้อ ใครแวบๆวะ เป็นไง เล่นริมเลเซิร์ฟอื่นก่อนเลย ว่างั้นนะน้องเขาบอกแนะนำได้ได้งั้นได้ เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมกำลังมันแหละ เฮ้ยใครยิง ผมเจอนี่ RPG ไปยิงบ้าอะไรวะ
ก็ เล่นนี่
เคยเล่น Resident Evil 4 ไหม หรือเกมอะไรมันจะตะโกนดังๆ RPG
บู headshot ใช่ไหม
เราจะยิงทำไมเรามันก็รู้ดิเอออย่างนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่นไงนั่นไง เดี๋ยวให้คุณเก่งบ่นเป็นภาษาเขมรเลย ติดเป็น ดอทแล้วกันนะครับ
ให้คุณเก่ง ให้คุณเก่งแรปให้ฟังนะฮะ
นะครับ โย คุณเก่งแกเงียบไว้วันนี้แกขึมเว้ยแกแบบ ซีเรียส เปล่าวะ
เปล่า ไป Fallout กันดีกว่านะฮะ
เฮ้ยแม่มีฟอเอาด้วยนะ อยากเล่นว่ะแต่ว่า โอ้
เริ่มใหม่กันนะ
โห แม่ง แล้วเพื่อนไม่ยิงว่ะ ก็ยืนดูมันนะ
เล่นไม่ออกฮะ
คิดว่าเพื่อนกันได้ไง โดนฝรั่งด่าหรอกเอเค เราสายจู่โจม ถ้ามันไม่ทั่วกระเต็มจะมาทางนี้กันนะ ทำไมเงียบวะ จะนอนเพื่อ วิ่งเลยวิ่งเลยใครทำไร โอ้ย ไม่น่าโดนไปเลย หาย อะไรคุณแทงใครเข้ามาเลย
ไม่รู้ครับ
แฟงน่าจะรู้นะ แบงค์เดซี่ไหม
กำลังไอ้นี่อยู่เล่น Fallout อะ
ทดสอบ Fallout อยู่เหรอ
กำลังทำหัวใช่กำลัง
หัวกิลลี่
ทำไอ้ หัวกิลลี่
เฮ้ย
หัวกิลลี่บน Fallout นะฮะ เป็นมุกที่ ขำดีนะฮะ
นะฮะ นั่นนะครับท่านผู้ชมไปยิงมันสิ แฟตแบงค์แฟตแบงค์
โอ้โอเวอร์โอลิขสิทธิ์แน่ไอเพลงบ้าไอ้เหี้ยเนี่ย ของ Fallout นะฮะ
ใครแม่งปาอะไรลงมาวะ โอ้ยใครจะขึ้นไปบ้าหรือเปล่า
ตรงไหนแม่งหล่ออะ
ฝุ่นตลบอบอวน คล้ายจะเป็นลมอะไรนะคุณแฟรงค์ให้คุณเก่งแนะนำเซิร์ฟอะไรนะ high school เหรอ
โอนสกูโอนสกู
เออ
โอ้โห โอ้โห ระเบิด
หล่อว่ะ
แบบวิ่งวิ่งแล้ว
มันนักณเดชน์นี่ว่า
ใครนะเดชวะ
ตัวละครใน Fallout ฮะ
Fallout 8มาแล้ว Fallout 5มาแล้ว
What do you think ฮันมันบอกเงี้ย Beer and no beer
DayZ เป็นไอ้นี่อยู่อัลฟา ใช่ไหมคุณแฟรงค์
Yes sir แต่งผู้ชายเสร็จแล้วแต่งผู้หญิงต่อนะฮะ
เนี่ยตรงนี้ทำไมไม่มีคนมาแปลกๆปกตินี่ตรงนี้นี่เดือดมาก
ตัวละครผู้หญิงต้องกดตัว X แต่กดตัว X ปุ๊บมันบอก My turn big guy
ปิโกปิโก เกี่ยวว่ารู้จักปิโกปิโก้ไหม
คนนี้เป็นคมเข้มอะ สาวคมเข้มคนเนี้ยอุ้ยคนนี้เป็นอมวย
โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว ไม่ยิงใครมา7ตัว
เอ้ยพี่เอมาสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับคุณแฟรงค์สวัสดีครับคุณต้อ
สวัสดีครับ
น้องเกล่งไม่อยู่เหรอครับน้องเกล่ง
ปาระเบิดใส่เพื่อน
อยู่ ตอนเก่งกำลัง ทำกิจวัตร
กำลังไอ้นี่อยู่
ผมนั่งฟังคุณแฟรงก์กับคุณต้อบ่นอยู่
บ่น <laughs> คุณเก่ง พูดมาก
พูดมากกว่าคุณแฟรงก์
เออ
พูดมากกว่าคุณต้อ
เรื่องอะไรกันเหรอ
เชื่อยิ่งจะแมกกาซีนอะไรกันมัน
เรื่องอะไรครับพี่เอชวนก็ได้ฮะ
เจอ RPG อยู่กับมูฟใครมูฟอ่ะ แฟงมูฟผมอ่ะ
อย่าแกล้งอย่าแกล้งเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมไม่ค่อยซีเรียส
อย่าแกล้งเพื่อน
จะประกาศ
กาดโฆษกอะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตกใจตกใจ
ดูมันนั่งแต่งตัว เล่นเกมแฟชั่นไปแล้วตอนนี้ กลายเป็นแฟรงค์แฟชั่นไปแล้วนะฮะ
โอ้ชนะเฉย โอเค งั้นไปต่อที่ DayZ
เล่นเกมอะไรคุณแฟรงค์ ผมเห็นคุณแฟรงค์ไม่ได้เล่น
Fallout พี่เล่น
ขอเอาคือ อ๋อพอเอา
ฟาวคือ
Fallout 4
ฟาวคืออะไร
อ๋อเอ้าไม่ได้ซื้อใน Steam เหรอ
ใช่
อ้าวแล้วยังไงโหลดเถื่อน
ไปเจ็บหายแล้ว
<laughs>
ไปว่าแก
ก็
เฮ้ยไม่เถื่อนพี่ต้องบอกงี้
ถูกสุด เท่าไหร่อ่ะ
ฟรีฮะ
<laughs>
ดีแต่ไม่เถื่อนมีด้วยเหรอฮะ
มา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  DayZ มา
<laughs>
ไปโอนสกู
เดี๋ยวก่อนเด้ไป
แต่ Fallout ผมไม่ได้เล่นเนี่ยภาคสี่ภาคล่าสุดไม่ได้เล่น
เทซีก็เทซีฮะ สวยว่ะ
ผมเล่นแต่สาม
รู้สึก คนที่ผมแต่งเนี่ย
อ้าวแล้วตกลงมัน ใครรอดบ้างในสงครามนิวเคลียร์
มันก็ให้เลือกฝ่ายไงพี่
มันไหม
ใช่
มันมากครับพี่
ถามจริงมันไหม
สุดๆ เกิดมาหนึ่งชีวิตต้องได้เล่นนะพี่
แต่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันให้เลือกฝ่ายนี่หมายความว่าไงไม่เข้าใจ
เลือกให้จบไง
เออจะเล่นจบสายไหน
สายไหนแล้วแต่พี่
เออ
เดี๋ยว
มนุษย์โคนกับมนุษย์คน
มนุษย์คน
พี่ต้องการมนุษย์โคน
มนุษย์โคลนคือ
หรือมนุษย์คน มนุษย์โคนก็คือมนุษย์ที่ครึ่งเครื่องจักรเครื่องครึ่งคน
เหมือนเหมือน เหมือน Fallout 3อ่ะ
อ๋อเป็น Android เหรอ
แต่พี่จะจบแบบ
อ๋อเป็นไซบอร์กอะไรเงี้ย
พี่จะเลือกอนาคตเป็นอย่างไหน
เออ
เอาคนแท้ๆหรือเอาคนเทียม
คนเทียม
อ้าวแล้วข้อแตกต่างคือยังไงอ่ะ
ๆแค่นั้นเอง
ก็อนาคตต่อไปก็จะเป็นอย่างนั้นไงอย่างเช่นภาคสามนี่คือ
เออ
ถ้า เลือกให้โลกนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็คือเข้าไปในห้องนิวเคลียร์แล้วกดอะไรไม่รู้ตูมตัวเองตายแล้วทุกอย่าง โลกก็จะกลับเข้าสู่ภาวะเดิม ก็คือตามรอยพ่อของเขา
อืม
กลับเลือกเป็นแบบที่
พอเถอะ ออกอะ
แบบสายโจรก็คือ เลือก
เนี่ยเดี๋ยวนี้
ทำงานให้อีกคนหนึ่งแล้วก็ไประเบิดหมู่บ้านทิ้งอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
อ๋อก็จะเป็นไอ้นี่พวกไซบอร์กไปคนเรา
เออ อืมแต่ภาคสี่ผมไม่รู้เพราะว่าผมไม่ได้
Yes
เล่นภาคสี่ เซิร์ฟไหนนะคุณเก่งหาไม่เห็น
แล้ว
โอนสคูโอนสคู
แอดฟูล ทำไมเซิร์ฟไม่ขึ้นวะฮะ